หนึ่งบาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อั้นจะมารีวิวนะจ๊ะ กับของราคา หนึ่ง บาทนะครับ ที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตว่าเป็นยังไงกันบ้าง กับวันนี้นะจ๊ะ กับทิชชู่เปียกราคา หนึ่ง บาทนะครับ ตัวนี้เป็นแบบลายการ์ตูนนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่า ตัวนี้นะครับก็เขียนด้วยนะครับว่าได้มาทั้งหมด แปดสิบ แผ่นนะครับ แล้วก็เขียนนะครับว่าเป็น อาร์ โอ Pure Water นะครับ ก็คือน้ำบริสุทธิ์นะแล้วก็ Green Safety นะครับ พูดง่ายๆคือเป็นการรักโลก และสุดท้ายก็อะไรเนี่ย เป็น cotton นะครับ มาเดี๋ยวแกะกันเลยจ้าว่าเป็นยังไงนะครับ กับซื้อมาในช่วงราคาโปรโมชั่นนะครับ เหลือ หนึ่ง บาท นี่จ้า มันก็จะมีตรงนี้นะครับ ชั้นหนึ่งแกะมาก่อนนะครับ เพราะยังไม่เคยเปิดใช้ อ่ะ อย่างนั้นดึงออกมา เฮ้ย โอเคนะ เออ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็เหมือนที่ชอบเปียกทุกยี่ห้ออื่นทั่วๆไปแหละ อ่ะ ลองเช็ดดูนะครับ แล้วก็ความเป็นเนื้อของ cotton เนื้อผ้า ก็โอเคนะ ก็ถือว่า เฮ้ย ถ้าเกิดซื้อทั่วๆไปนะครับ ตามตลาดนัดอ่ะ อันนี้อยู่ประมาณ สิบ บาทถึง สิบห้า บาทนะครับ เออ เฮ้ย แต่ว่าซื้อช่วงโปรโมชั่นได้นะครับ ในราคา หนึ่ง บาทนะครับ ก็โอเคเลย เนื้อ เนื้อคุณภาพเหมือนกันเลย ที่วางแถวตลาดนัดอ่ะ สิบ บาทหรือ สิบห้า บาทนะครับ ประมาณนี้แหละ เออ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่นะครับ กับการที่ซื้อช่วงโปรโมชั่นราคาเหลือ หนึ่ง บาท ก็เนี่ยครับ อ่ะ เวลาใช้ปุ๊บมันก็จะยืดนะจ๊ะ เพราะมันไม่ใช่ของแพงนะครับ ถ้าเกิดแบบใช้แบบที่จะไม่ยืดอ่ะ ที่เป็นทิชชู่เปียกอย่างนั้นนะ มันก็ต้องเกรดแพงๆกว่านั้นหน่อยนะครับ แต่ว่าก็นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ได้ตามมาตรฐานนะครับ ก็โอเค โอเค เทียบกับราคา หนึ่ง บาทให้ผ่านให้ผ่านนะจ๊ะ กับตัวนี้ อ่า ใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ แล้วก็ซื้อให้ทันช่วงโปรโมชั่นราคา หนึ่ง บาทด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ของราคา หนึ่ง บาทอ่ะ มันโปรโมชั่นแป๊บเดียวนะครับ ก็ถ้าซื้อทันก็โชคดีนะครับ ซื้อไม่ทันก็เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะจ๊ะ โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ